สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กุ้งนาพาตะลอน แล้วคลิปนี้กุ้งก็พาทุกคนมาที่ตลาดจตุจักรค่ะ ซึ่งวันนี้กุ้งจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดปลาสวยงามที่จตุจักรนั่นเอง ตลาดปลาสวยงามที่จตุจักรนั้นเปิดทุกวันค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ สำหรับวันนี้คอปลาสวยงามต้องชอบแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะ กุ้งก็อยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูตลาดปลาสวยงามข้างในตลาดจตุจักรกันเลยค่ะ
ขึ้นชื่อว่าตลาดปลาจตุจักรไม่ได้มีแค่ปลาสวยงามนะคะ ที่นี่เขาก็ยังจำหน่ายอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลา มีตู้ปลา มีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เลือกครบครันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าที่นี่เขามีปลาอะไรขายบ้าง แล้วราคาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แต่ที่กุ้งรู้มาเนี่ยตลาดปลาแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ปลานะคะ ซึ่งยังมีทั้งกุ้งสวยงาม แล้วก็ยังมีพวกกบต่างๆด้วยค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูข้างในกันเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้5 คูณ 60ก็เท่ากับว่าถุงนี้มี5ตัว แล้วก็ราคาตัวละ60 5 คูณ 35ป้าบอกไว้เมื่อกี้ อย่างตัวเนี้ย10 คูณ 35ก็เท่ากับว่าตัวละ35 บาท 10 ตัว350อย่างนี้
40 ตัว 20 ตัว
20 ตัวเท่าไหร่นะคะ
150เหมือนกันจ้ะตกตัวละ7.50 บาทค่ะ
ตัวละ7 บาท 50
ค่ะ ถ้า40 ตัวจะตกตัว3 บาทกว่า อันนี้เดไม่กินค่ะถุง200
ถ้าแบบนี้นะคะ อันนี้ถุงละ200
ถุงละ200ค่ะ เดไม่กินนะ
ตัวละเท่าไหร่นะตัวละ50 10 ตัวขึ้นไปได้ราคาส่ง45 บาท เอาไปเลี้ยงได้ไหม นี่ สวัสดีครับทุกคนบอกเร็ว อิ ตาเก็บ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  ตัวเล็กก็มีนะ อันนี้ราคาถูกลงมาหน่อยหนึ่งแล้ว เขาบอกว่า ปลีก25ส่ง20กี่ตัวถึงได้ราคาส่ง จับได้ไหมอ่ะ จับไม่ได้ใช่ไหมนี่ก็ตายใช่ไหม นี่เด็กก่อนนี่แป้งใช่ไหม อันนี้ตัวไหนเด็กก่อนตัวเป็นปั้น ใจเย็นมา ไปนางเล่นนะก้ามราคา เดี๋ยวพาไปดูปลากัดกัน สวยจังอะตัวเนี้ยถ่ายตัวนี้ดู สวยไหม ตัวนี้ก็สวย น่าเจอหรอนี่ มาตัวนี้ แบบนี้ตัวละเท่าไหร่คะแม่คะ ตัวละ200เขาเรียกสายพันธุ์อะไรคะ กาเล็กซี่ สวยไหมสีเหมือนกำผ้ากำมะหยี่เลยอะ แดงกำมะหยี่เลยคือในกล้องจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ตัวจริงคือสีสดมาก นี่200ทั้ง3ชั้นเลยใช่ไหมคะ200หมดเลยนะคะ นี่ของชอบ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ โซนนี้ก็จะเป็นพวกปลากัดทั้งสองข้าง ข้างนี้ก็ปลากัด ข้างนั้นก็ปลากัด อันนี้ตัวละ100หมดเลย อันนี้ตัวละไหร่นะกุ้งนี้ตัวละไหร่คะ อันนี้200โอ้ยพี่ก็เป็นราคาแต่ก่อนเนาะ
อันนี้มันพันอะไรครับพี่
เนลาวาครับ
เดลาวา
ตัวอะไรครับแบบนี้
250ครับ
250
ครับ เหมือนกันแค่ว่าคนละสี
อันนี้คือลูกมันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ขอหยิบดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไหนได้ก็ดี อันนี้ราคาประมาณ150 บาท เดลาวา สำหรับคนที่ยังชอบกุ้งเค้กอะไรนะเขาเรียกเตฟิต ในตลาดนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ
มาก
ใหญ่มาก ในกล้องเห็นไหม พี่คะแล้วพี่เลี้ยงยังไงอะเวลาลอกคราบมันถึงไม่ตายอะ
เลี้ยงในตู้ครับ
หางนกยูง สีนี้ก็จะตัวละ50 บาท 50มากเลยค่ะ ไซส์ใหญ่มาก แบบนี้ตัวเท่าไหร่คะ ถุงละ1,000นี้ ขออนุญาตนะคะยังได้ดิยกไม่ไหวอ่ะ นี่จะบอกว่า เห็นไหมถุงใหญ่มาก อันนี้ตกตัวละ500ถุงละ1,000มีหลายสีแต่สวยนะ อันนี้ตัวละ500อะไรนะ ตัวละ 250ถุงละ500น่ารักอ่ะ
ถุง ตัวใหญ่มาก
ชอบสีดำ เป็นทองยักษ์หมดเลย นี่อ้วนจ้ำม่ำ แบบนี้เท่าไหร่นะคะ500 500เหมือนกัน อันนี้ตัวละ500ดูความสวยของเขา1,000ตัวละ 130นี่ประมาณกี่ตัวคะ
แล้วแต่ไซส์อะครับ
5ตัว 8ตัว อันนี้130 บาท
130เหมือนกันครับ
ได้6ตัวใช่ไหมคะถุงนี้
ใช่ มี8 ตัว10ตัว
ค่าสีสวย ก็ไม่ต้องซื้อไซส์ใหญ่มากก็ได้เนาะไซส์นี้ก็ได้นะ
มันแล้วแต่ไซส์ใช่ไหมพี่ โทษนะครับ
เราพามาดูคอยักษ์กันค่ะ พี่จ๋าน้องจ๋านี่ตัวอะไรคะ
ตอนนี้650ค่ะ
เป็น
พอยังค่ะ
คอรันดายักษ์ ขออนุญาตยกได้ไหมคะจับได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะใช้กี่ตัวคะ
เดี๋ยวนะคะให้เขาดู นี่ คืออยากรู้ว่าตัวใหญ่ไหมเทียบกับคนนี่ คือตัวคอยักษ์จริงๆอ่ะ ตัวใหญ่ไหม สิงก็มีนะคะ3ตัว350เขาเรียกสิงหัวอะไรเนี่ย
สิงห์ญี่ปุ่น
สิงญี่ปุ่น 3ตัวนี้350อันนี้จะเป็นปลาทองตัวเล็กนะคะก็จะตกตัวละ20 บาท ราคาตามป้ายนี้10 บาท แล้วก็ดักเล่ก็20อันนี้เขาเรียกอะไรคะ แงมแดงไฟแบบนี้ตัวละไหร่
250
250สวยไหม อันนี้ก็สวยอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
เป็นเทวดาและเดวิล แต่เป็นเกรดลำลอง
เทวดา Red Devil
ขนาดเขาเรียกให้ฟังแล้วยังเรียกต่อไม่ถูก สวยอันนี้เท่าไหร่นะคะพอ
300
300ราคาก็ไม่ได้ว่าแพงมาก
มันไม่ใช่เกรด A ครับถ้าเกรด A มันจะอยู่นู่น
อืม เองได้
มันจะมีตัวที่เหลืองกับตัวที่ส้มนะ ตัวเหลืองมันเป็นปลาใน ตัวละ1,200กับสีส้มเป็นปลานอก
ตัวเหลืองนี่เหรอ
อ๋อมันมีเกรดในกับเกรดนอกด้วย อันนี้ก็คือเกรดส่งออกเมื่อกี้จะเป็นเกรดที่แบบคนทั่วไปคนเลี้ยง
อ่า มันก็ได้ทั้งหมดอะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนมากกว่า
อันนี้ร้านถ้าใครสนใจร้านน้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อ Secret Boy
ชื่อ นี่
เฟซบุ๊กด้วยนะครับ
ถ้าสนใจปลาแบบนี้ก็ร้านนี้ได้เลยนะคะ จบแล้วจ้า อันนี้ก็ปลามังกรตัวเท่าไหร่นะคะ เอาไหมคะพูดมานะ
500
ตัว500ไซส์ขนาด ศอกหนึ่ง แบบร้อยนะคะดูข้างในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมังกรที่แบบ
นี่ตัวอะไร
ตัวใหญ่ออกมาแล้ว สวยมาก
มังกร นี่มีใบป่ะมีเติมป่ะ
ตัวอะไร
ไอ้กระเบนนี่ตัวเท่าไหร่
อันนี้45,000นะคะ
เท่าไหร่1,200
1,300 ดูความสวยของ45,000
มี Black Diamond ป่ะตัวนี้ ครับเล็ก ครับ ครับ
ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านทองเก้าครับ
ร้านทองเก้ามีปลาอะไรบ้างคะที่เด่นๆของร้านนี้
เป็นตอนนี้ก็จะมี มังกรเงินแพลตินัม
มังกรเงินแพลทินัม
นกแก้ว
นกแก้วคือตัวไหนคะ
ตัวนี้ครับสีแดงครับ
ปลาทับทิมเนี่ยเหรอ
ใช่ครับนกแก้วไม่ใช่เป็นนกแก้วครับ
ก็เพิ่งเรียกทับทิมไงสีมันเหมือนปลาทับทิมที่เรากิน
อ๋อครับ แต่สวยใจดีนะครับ
สวยใช่อันนี้นกแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะพี่สนนราคาอยู่ที่
ตัวนี้ 35,000ครับ แพลตินัม
35,000 แล้วถ้าเป็นพวกนี้
ตัวนี้ก็อยู่ที่300 ถึง 500ครับ
300 ถึง 500ก็ไม่ได้แพงมาก
ครับ
อันนี้ที่พวกอันนี้ราคาจะเป็นข้างล่าง
เป็นแคสติก ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ
อันนี้สวายไหมคะ
นี่สวายไทยครับ
สวายไทยจะแบบ
ครับอันนี้เก็บไว้ลูกค้าซื้อแล้วแถมให้ครับตัวนี้
อ๋อไว้แถมให้ลูกค้าที่มาอุดหนุนที่ร้าน
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
ข้างในนี้จะมีอะไรบ้างคะมีพวกนี้ที่โชว์เหมือนกัน
มีต้องเข้าไปดูมีเยอะครับหลายอย่างครับ เอาไปนี่นกแก้วที่บอกไว้เมื่อกี้ครับ
นี่
ใช่ครับสวัสดีครับ อันนี้นกแก้ว
อันนี้ก็นกแก้ว
นกแก้วแดงครับนี่ไซส์อันนี้เป็นนกแก้วซานต้า
ตัวนี้
ซานต้าสีขาวแดงครับ แล้วก็เป็นแมสคือหน้ากากที่หัวนะครับเป็นแมส
อ๋อเป็นแมส
จะหายากแต่เลี้ยงง่ายครับ
อันนี้ก็คือราคาจะสูงกว่าพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อสูงกว่าครับสูงกว่าแล้วก็จะมีเป็นแพลตินัมปลาคูเผือกตาแดง
อันนี้อะไรนะคะ
คูเผือกตาแดงครับ
อ๋อคูเผือกตาแดง
สวยสวยมาก เป็นสีเผือกแล้วก็ตาแดงครับ
อยู่เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
ใช่กินอาหารเม็ดนะครับอันนี้
อยู่เหมือนจาระเม็ด
โดยประมาณแต่หลอกกว่าเยอะสวยกว่าเยอะ
อันนี้นำเข้าเหรอครับพี่
นำเข้าหมดเลยครับผมใช่
ใช่ อ๋อเป็นปลานำเข้าหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็นำเข้า
นำเข้าครับ
แล้วมีอะไรอีกคะที่แบบนำเข้า
แล้วอะไรอีกครับ ก็นี่ฮะเป็นด้านล่างครับ
เวลาอันนี้ค่ะพี่อันนี้
อันนี้ของไทยครับเป็น short body ครับเทพา short body
อันนี้คือตัวเล็กหรือว่ามันโตแค่นี้แล้วค่ะ
ตัวกลมประมาณนี้แต่กลมนั้นประมาณสักฟุตหนึ่งโดยประมาณนะครับ
เวลาโตเขาจะยาวสักฟุตหนึ่ง
เราดูแล้วแต่กลม ตัวยาวจริงๆก็ประมาณสัก2 ฟุตครึ่งโดยประมาณ
ถ้าชั่งเป็นกิโลก็ตัวประมาณ2 กิโลได้ไหมคะ
น่าจะได้นะโดยประมาณนะครับอาจจะเกินนะครับ
ประมาณนั้น มันก็น่ารักดีเนาะ
น่ารักครับ
เหมือนสวายเหมือนดุก
สวยกว่าเยอะ
สวยกว่าเยอะ
แล้วก็เป็นตัวนี้ฮะด้านบนเป็นโมโนคูลัส
อันนี้เหรอคะ
อันนี้ฮะตัวใหญ่ครับอันนั้นตัวเล็กครับผม แต่น่ารักครับตัวนี้กินลูกปลาลูกกุ้งกับปลาทรายกุ้งทรายได้
เลี้ยงง่ายไหมครับพี่
โอ้เลี้ยงง่ายมากเลยครับตัวนี้ นี่ไงแบบนี้เรียกก็มาครับ เราเรียกก็มาเมื่อเราเรียกมาด้านนี้เขาก็มาด้านนี้เห็นไหมครับ
อ๋อ
เชื่องมากครับคือเลี้ยงง่ายและเชื่อง
อ๋อ พอเราเอามือมาตรงนี้เขาก็มาเล่นกับเราอย่างนี้
ใช่ เป็นปลาฝูงปลาฝูง
แล้วพอเราเอามืออย่างนี้เขาก็มาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เออน่ารักดีต้องเลี้ยงเป็นฝูงนะเลี้ยงตัวเดียวไม่สวย
เลี้ยงง่ายมาก เป็นฝูงใช่ฝูงละ10 ตัวครับฝูงละ10 ตัว
อันนี้เขาอยู่น้ำจืดหรือน้ำเค็มคะพี่
น้ำจืดทั้งหมดเลยครับ
น้ำจืดธรรมดา
ใช่ครับ
อืม เออน่ารัก
น่ารักแล้ว ครับผม
อันนี้จะเป็นอะไรอะคะพี่อันนี้จะอัน
ตัวนี้จะเป็น VGA Tiger เราก็จะเป็น
นี้
red tail platinum ครับแล้วก็กายเผือกตาแดงของไทย แล้วก็มังกรเผือกตาแดงครับของนอกอันนี้ครับ
อันนี้คือปลาเลยนะคะ
ปลากายเผือก
ปลากลายเผือกตาแดง
ตาแดง ใช่สวยเป็นโซนปลาน่ารักน่ารักครับ
อันนี้มันจะอยู่ในโซนอะไรคะพี่
นั่นเป็นเบเกอร์
ตัวเนี้ย
VGA โซนอเมริกา ของอเมริกาครับ
นำเข้าเหมือนกัน
หายากครับแต่เลี้ยงง่ายเป็นพันธุ์ประมาณ85 เซนตัวนี้
อันนี้ราคาจะอยู่ประมาณ
ราคาอยู่ประมาณ800 บาทโดยประมาณตัวเล็กก็อยู่ที่100หรือว่า150แล้วแต่ขนาดไซส์ครับ
800 บาท อันนี้คือเขาโตเต็มที่แล้วเหรอคะ
ยางครับ85 เซนก็ฟุต2 ฟุต
2 ฟุต
2 ฟุตหน้าประมาณ2 ฟุตกว่าๆ85 เซน
อันนี้
อันนี้เป็นชลบุรีครับเป็นสวายเผือกสั้นนั่นเองครับ
สวายเผือกสั้น
ใช่ครับ
ตาแดงด้วยไหมหรือว่า
ตาแดงด้วยครับแต่ราคาไม่แรงครับ
ราคา ถ้าเขาโตนี่เรากินได้ปกติไหมคะ
ปกติครับเนื้อปกติครับ
จะกินอย่างเดียวเลย
ยังอร่อยเหมือนเดิมฮะยังอร่อยเหมือนเดิม
เวลามันอยู่รวมกันก็สวยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้อะไรอ่ะ
ออสการ์ช็อตครับออสการ์สั้นเหมือนกัน
มันคล้ายๆอันนั้นไหมเรียกอะไรนะ
มันเป็นสีทองอ่ะโตแล้วเขาจะสวยเป็นสีทองเข้ม
มันยังโตกว่านี้ใช่ไหมพี่
ตัวนี้ครับจะประมาณสัก8 นิ้วแต่ตัวกลม100%ครับ
ตัวกลม 100%ร้านพี่มีแต่ปลาสวยๆ
ใช่ครับ แล้วก็สั้นจะเป็นแพ็คดำ
เดี๋ยวนะนึกก่อนมันเหมือนอะไรแล้วนะที่เราตกได้
ครับร้านของเก้าครับเบอร์ 0813767797 ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
081 ครับ 3767797 ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่น่าเลี้ยงเหนือนะมันหายาก ขออนุญาตค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่ ตัวแดงๆเหลืองๆส้มๆเหลืองๆเขียว
อันนั้นเยอรมันเรืองแสงค่ะ
เยอรมันเรืองแสงค่ะ
ม้าแฟนซีค่ะ
ม้าแฟนซีตัวละ10 บาท อันนี้ของพี่ชื่อร้านอะไรนะคะ
ติ๊กกะแตนค่ะ
ติ๊กกะแตน
ติ๊กกะแตนค่ะ
พ่นน้ำพม่าตัวไหนวะ Yellow อะไรวะ Yellow belly มันเหมือนจังอะตรงนั้นอะ
มันอยู่ในตระกูลปลาหมอ
อันนี้อะไรอ่ะ20 ตัว 100ตัวละ5 บาท เขาเรียกอะไรนะคะ หอยแอปเปิ้ล ตัวละ5 บาทค่ะ เลี้ยงคู่กับปลาทองได้ไหมคะ เลี้ยงได้กับลูกปลาเอาไว้กินอาหาร เศษอาหาร อันนี้มีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะตั้งแต่จิ้งหรีด อะไรเนี่ยด้วง อะไรคะด้วงสาคู ดึบดึบดึบ อันนี้ขายยังไงคะ
ตัวละ5 บาท
ตัวละ5 บาท อันนี้เป็นหมอสีสายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นกัมฟาครับ แต่ว่าเป็นกัมฟาเขาจะเรียกว่า Golden Base
โกลเด้นเบด
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นกัมฟาแต่เป็นแบบธรรมดา คือ Golden Base มันคือปลาแบบนี้แหละ แต่เพียงแค่ว่าวันหนึ่งเขาลอกสีผิวออก จนกลายเป็นสีแบบแดงส้มทั้งตัว
คือแต่ก่อนก็สีแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ประมาณตัวละ7,500ครับ แต่ตัวนี้ขายไปแล้ว
อ๋อมีคนเอาไป
อันนี้ขายไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้ว
ตัวนี้ก็สวย
อันนี้เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นกัมฟาเหมือนกันครับแต่ตัวนี้เป็นแบบไม่ลอก
มันจะต่างยังไงกับตัวละ300 250ที่เขาใส่ถุงข้างนอก
โอ้เยอะเลยครับเรื่องลักษณะรูปทรงสีสัน ก็คืออันเนี้ยถ้าเห็นก็คือจะดูเห็นเลยว่ามุกเขาจะเงา มุกเขาจะเงามากแล้วทีเนี้ย body เขาก็จะค่อนข้างที่จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วว่ากัมฟาเนี่ยหน้าเขาจะหวานริมฝีปากบางหน้าหวานตาสีเหลือง
อ๋อเขาเรียกปลาหน้าหวาน
นะฮะแล้วรูปทรงอะไรเงี้ยหางเครื่องเขาจะใหญ่เวลาว่ายเขาจะกางเต็ม
อันนี้ของพี่ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านแจ็คไลออนครับ
ร้านแจ็คไลออนถ้าคนที่สนใจเหมือนมีส่งมีบริการส่งให้ไหมคะ
มีครับมีครับส่งได้ทั่วไทย
โทรได้ที่ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะเบอร์
0984615746 ครับ
อีกรอบค่ะ
0984615746 ครับ
ค่ะก็ถ้าคนที่ฟังไม่ทัน ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
มีตัวไหนแบบราคาที่ไม่แพงมากไหมคะพอที่แบบคนเพิ่งเริ่มเล่นเริ่ม
ก็จะเป็นพวก
เลี้ยง
flower horn นะครับจะเป็น
พวกไหนเอ่ย
ลักษณะของปลาพวกนี้
พวกนี้
พวกนี้จะอยู่ที่ตัวละ1,300ครับเป็น flower horn
1,300
ใช่ครับ
เชื่องมากเลย
อันนี้
อันนี้พี่เพาะพันธุ์เองไหมครับ
ครับผมก็จะมีพวก ทีมงานเขาก็จะเพาะแล้วเราก็จะเข้าไปเอามาขาย
อ๋อ
โอ้ตัวนู้นด้วย อันนี้เป็นแบบไหนคะ
อันนี้เป็น flower horn เหมือนกันครับ
แบบนั้นฝั่งนู้น
ไม่ใช่ฮะอันนี้จะเป็นกับปลา flower horn คือจะเป็นเซตนี้เวลาโตมาจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับจะตัวใหญ่
อ๋อ
อันนี้พอดีเขาหลบกลัวอยู่เพิ่งย้ายตู้
อ๋อหัวใหญ่มาก
หัวจะระเบิดแล้วนะ นานไหมคะพี่กว่าจะได้เหมือนเจ้าตัวนี้
ประมาณขวบหนึ่งครับ
ขวบเดียวเองเหรอ
ครับผมประมาณขวบหนึ่ง
เลี้ยงยากไหมครับ
พวกนี้จริงๆเลี้ยงง่ายมากครับขอแค่ว่าน้ำไม่มีคลอรีน แล้วก็อยู่ในอุณหภูมิที่ประมาณ28 27 28
ไม่ร้อนมากแสดงว่าก็ไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อน อย่าถึงกับร้อนมากอะครับแต่ว่าก็ห้ามเย็นเพราะถ้าเกิดว่าน้ำเย็นเมื่อไหร่เขาจะไม่ชอบ
อ๋อ
เพราะเขาเป็นปลาที่มาจากโซนของทางดั้งเดิมเลยเป็นปลาของทางอเมริกาใต้ จะค่อนข้างชอบน้ำที่ค่อนข้างอุ่น
เราคุมยังไงครับพี่อุณหภูมิเนี่ย
จริงๆถ้าไม่ได้เลี้ยงในห้องที่ติดแอร์อะไรเงี้ยในอุณหภูมิปกติมันก็อยู่ได้แต่ถ้าจะคุมก็ต้องใช้ฮีตเตอร์
อ๋อ
ติดฮีตเตอร์ไว้ตลอดเวลาก็ได้เหมือนกัน
แล้วสมมติว่าถ้าเราเลี้ยงในห้องใช่ไหมคะแล้วเราเปิดแอร์แสดงว่าอุณหภูมิน้ำก็จะเย็นขึ้น
ครับผม เราต้องใช้ฮีตเตอร์คุมฮะถ้าอย่างนั้นฮีตเตอร์ก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยครับ จะเป็นตัวอย่างนี้ใช่
อันนี้คือตัวควบคุมอุณหภูมิน้ำ
ใช่ครับเมื่ออุณหภูมิน้ำได้ถึงจุดที่เราตั้งไว้เนี่ยมันจะหยุดทำงานไปเองแล้วพออุณหภูมิเริ่มลงปุ๊บเขาจะติดขึ้นมาทำงานใหม่
อ๋อ
เป็นตัวควบคุม
อันนี้มันจะเป็นขดลวดใช่ไหม
อ๋อนี่ไงเขาติดทุกตู้เลยเห็นไหม
หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคอปลาสวยงามทุกคนนะคะสำหรับคลิปหน้ากุ้งจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปดูอะไรนั้นอย่าลืมพลาดรอติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้กุ้งก็ต้องขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้กุ้งด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปจ้า